เพิ่งถอยเครื่องซักผ้ามาให้เด็กๆค่ะ เล็กนิดเดียวน่ารักกระทัดรัด ไว้ซัก เสื้อผ้ากับพวกผ้านวมผ้าห่มที่นอนเด็กๆนะคะ อันนี้ ราคาดีงามมาก ไปสอยมาที่เว็บ Lazada นะคะ เขาจะเป็นวันที่เป็นโปรอ่ะ สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด สองพันสิบแปด แล้วเขาก็จะลดราคา แอดมินก็ไปห้ามหันราคามาจนเหลือเท่านี้นะคะ แล้วก็เหลือประมาณ แปดร้อยปลายๆนะคะ แปดร้อยปลายๆ ราคาแบบดีงามมาก ถ้าเกิดว่ามันเป็นซักสามกิโลแล้วก็ปั่นแห้งได้ด้วย ถ้าเกิดว่า ตอนนี้ถ้าไปซื้อก็อยู่ราคาประมาณบางร้านขาย สามพัน บางร้านขาย สองพัน ต้นๆ บางร้านขายพันปลายๆ บางร้านขายพันกลางๆ หรือพันต้นๆนะคะ แต่หลักร้อยนี่ไม่เห็นละ เพราะว่าแอดมินใช้โค้ดส่วนลดนะคะ ลดหลายขั้นตอนมากแล้วก็ได้มานะ มันก็น่ารักดีเล็กๆ เอาไว้เหมาะสมกับ หมาตัวเล็กๆอย่างเรา เนี่ยจ๊ะ เดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในกันนะคะ ว่าข้างในมีอะไรบ้างแล้วก็ทนไม่ทนนะคะ เผื่อคุณแม่บ้านไหนอยากจะซื้อไว้ซักบ้างนะคะ เพราะว่าเวลาเราซักเสื้อผ้าหมาหรือว่าเอ่อพวกผ้าห่มน้องหมาแบบนี้ขนมันจะได้ไม่ไปติดเครื่องซักผ้าของเรานะคะ แยกไปเลยดีกว่า แล้วราคามันย่อมเยาวมากอะ่ะ มันเหมาะกับการที่แบบโอเค ไม่ได้เสียดายเงินมาก แล้วมันก็ดูแบบทนเหมือนกัน มีแต่คนรีวิวว่ามันก็อดทนอยู่นะอะไรเงี้ย เอาไว้ซักให้เสื้อผ้าให้เด็กๆนะคะ เดี๋ยวเราลองมาแกะกันดูเนาะ อันนี้นะคะ เปิดกล่องออกมา เราจะมาเปิด โฟมออกกันนะ อันนี้เขาจะเป็นเหมือนกับเขาซักครั้งหนึ่งเขาได้ครั้งละสิบห้านาทีนะคะ อันนี้จะเป็นเวลาเวลาศูนย์ถึงหนึ่งห้า ศูนย์ถึงสิบห้านะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นปั่นแห้งกับซักนะคะ อันนี้ที่ใส่น้ำนะ นะคะ แกะมาเขาก็จะตัวเล็กแค่นี้เองนะคะ น่ารักกระทัดรัดมาก เอาไว้ในห้องน้ำสบายๆได้เลยนะคะ คนอยู่คนใครที่อยู่คนเดียวหรือต้องการซักผ้าน้อยชิ้นก็สามารถซื้อไว้ได้นะคะ น่ารักดี นี่ อันนี้อุปกรณ์ข้างในนะคะ อันนี้ก็จะเป็นถังปั่นแห้งนะ แล้วก็ถ้าเราดึงถังปั่นแห้งออกขึ้นตรงๆแบบนี้เห็นเดี๋ยวแอดมินต้องไปเรียนรู้ก่อนนะ เห็นเขาบอกให้ดึงขึ้นตรงๆเฉยๆอย่างเงี้ย ก็จะยกอันนี้ออกแล้วก็จะเป็นปั่น ปั่นแบบปั่นผ้านะคะ ถ้าเกิดว่าอยากจะปั่นแห้งก็ให้เสียบถังอันนี้ลงไปแล้วก็ปั่นนะคะ อันนี้ก็จะมีใบรับประกันเขารับประกันหนึ่งปีนะคะ แล้วข้างๆจะมีที่ทิ้งท่อน้ำเสียนะคะ ก็ทิ้งมาดูด้านหลังนะ น่ารักเนาะ มีปลั๊ก ปลั๊กก็คงไม่ยาวมาก ดูแล้วก็คงไม่ได้ยาวมาก แต่ก็เป็นมาตรฐานเขามี ที่หิ้วด้วยใช่ไหม คงเป็นที่หิ้วหรืออะไรสักอย่าง อันนี้ไม่แน่ใจ เดี๋ยววันไหนแอดมินลองซักก็เดี๋ยวจะ มารวมเป็นวิดีโอเดียวกันให้นะคะว่าซักสะอาดไหมแต่คิดว่าน่าจะปั่นไม่แห้งหรอก แต่ก็คงพอจะหมาดได้ ปั่นแต่เขาบอกว่าปั่นการปั่นของเขาคือประสิทธิภาพมันโอเคมันแรง เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ามันมันโอเคไหมแต่คิดว่าน่าจะสะอาดเพราะเสื้อผ้าเด็กๆอ่ะไม่ได้สกปรกอะไรมาก เราใช้น้ำยาซักผ้าดีนี่ของเด็กนะคะ น้องจะได้ไม่แพ้มันอ่อนโยนมาก หนึ่งฝาครึ่งเหรอ โอเค เท่านี้ งั้นเดี๋ยวเรามาลองปั่นดูนะคะ ตั้งไปที่ wash เราก็เวลาสิบห้านาที มันก็ปั่นแรงอยู่นะ อันนี้คือปั่นมาแล้วนะคะ สิบห้านาที เดี๋ยวเรามาดูว่ามันสะอาดแค่ไหนนะ ตุ๊กตาจากดำปิดปีเลยนะคะ สีชมพูสดใส จากเอาสีขาวแล้วกัน อันนี้แบบจากดำปิดปีเลยนะ เมอแรงเขาเอาไปลากเล่นกับพื้นหน้าบ้านมานะคะ ขาวจั๊วเลยอ่ะ เฮ้ย มันได้ผลแล้วก็คุณภาพดีกว่าที่คิดไว้นะคะ ปั่นแรงดี แต่ปั่นรอบหนึ่งได้สิบห้านาทีนะคะ แล้วก็ผ้าจากดำๆก็ขาวขึ้นเยอะมาก ถ้าปั่นสักสองรอบก็น่าจะดีขึ้น ดีกว่านี้นะคะ นี่รอบเดียวก็แบบว่ากำจัด คราบต่างๆออกไปได้เยอะมาก แล้วยิ่งเป็นตุ๊กตานะ มันก็ยังแบบทำความสะอาดได้ดีมาก เนี่ย พลังเขาเยอะ แล้วก็ที่สำคัญนะ เครื่องเนี้ยสามารถซักผ้าปู เอ้ย ผ้านวมได้ ผ้านวมประมาณห้าฟุต หกฟุตซักได้ แต่ว่าก่อนใส่นี่ต้องม้วนผ้านวมนะคะ แล้วก็ใส่ลงไป อย่ายัดยัดยัดนะ เพราะว่าวิธีซักผ้านวมที่ถูกต้องต้องม้วนแล้วก็เอาลงไปนะคะ เดี๋ยวเรามา เทน้ำทิ้งกันดีกว่า แล้วก็ที่สำคัญนะคะ คนที่ซื้อมาตอนซักอะ ตอนใส่น้ำนะ อย่าเอา ไม่รู้เห็นไหม อย่าเอาอันนี้ลงนะคะ ถ้าเกิดอันนี้ลงอ่ะ มันจะกลายเป็นว่าทิ้งน้ำ ต้องแขวนไว้เวลาซักนะคะ แล้วเวลาจะเอาน้ำทิ้งอ่ะ ก็ค่อยดึงออก ดึงที่แขวนแล้วก็เอาวางไว้กับพื้นนะคะ ให้น้ำ เราจะเอาน้ำออกจากเครื่องนะคะ เขาจะเป็นระบบที่ไม่ซับซ้อนเลย อันนี้เรากำลังซักผ้านวมเด็กๆนะคะ อันนี้เราม้วนก่อนนะคะ ม้วนแล้วก็วางลงไป เขาก็ซักได้นะคะ ราคาเท่านี้ซักผ้านวมได้ถือว่าโอเคมาก เพราะว่าผืนนี้ที่แอดมินเย็บเองนี่ใหญ่เหมือนกันนะคะ อันนี้เวลาถอดเครื่อง เอ่อ ตัวปั่นออกนะคะ ให้เราดึง จุกสีแดงนี้ออก ดึงตรงๆเลยนะคะ อย่างนี้ห้ามทำสองจุกนี้หายนะ แล้วก็ดึงถังออกเลย อย่างนี้นะคะ แล้วนี้ก็จะเป็นเครื่องซักผ้า แล้วถ้าเราจะปั่นให้วางลงไป วางตัวปั่นผ้าลงไป แล้วก็วางให้ตรงล็อกนะคะ แล้วก็เสียบจุกสีแดงนี้ ลงไปแบบนี้ เวลาทิ้งน้ำก็ให้ ให้เอาสายยางนี้วางลงนะคะ แล้วเวลาจะปั่นผ้าให้ยกสายยางขึ้นมาเกี่ยวไว้นะคะ จากนั้นใส่ผ้าที่เราจะปั่นแห้งลงไป ถังปั่นแห้งเขาจะไม่ใหญ่นะคะ ค่อยๆใส่ทีละนิดละนิดละนิด แล้วก็ก่อนใส่ ผ้าปั่นแห้งนะคะ บิดให้เขานิดนึงนะคะ ช่วยเครื่องเขาหน่อยหนึ่งเพราะเครื่องเขาเล็กนะคะ เราก็เขาก็จะมีฝามาให้เป็นซิลิโคน เรางอได้นะคะ เป็นพลาสติก ไม่ใช่ซิลิโคน เป็นพลาสติก จากนั้นปิดฝาลงมา แล้วก็หมุนตัวนี้มาที่ปั่นแห้งนะคะ แล้วก็หมุนเวลาไป แล้วก็จับเขาหน่อยนะคะ ก็โอเคนะ มันก็มีไอน้ำออกมา เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแห้งหรือเปล่า นี่คือปั่นแห้งเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดดู ว่ามันแห้งแค่ไหนนะคะ ในราคา แปดร้อยเก้าร้อย นี่ มันจะโอเคแค่ไหนนะ เบามากไม่เหลือ แทบจะไม่เหลือน้ำเลย ปั่นแบบพอๆกับเครื่องใหญ่เลยนะคะ ดูความเบาของเสื้อ ดูดิ โอเคนะคะ แต่ก็ไม่ได้หมาดขนาดเครื่องใหญ่นะคะ แต่คือแบบไม่มีน้ำหยดเหลือเลย เนี่ย เสื้อขาวซักก็สะอาดนะคะ ไม่มีปัญหาอะไร เสื้อก็ไม่ขาดด้วย อันนี้หมอนนะคะ นุ่นข้างในก็ ก็แบบไม่มีน้ำแห้งอยู่ โอเคเลยค่ะ น่าสนใจ น่าสนใจ แนะนำเลยถ้าบ้านไหนหาแบบ เครื่องซักผ้าเล็กๆไว้ให้ลูกน้อยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลูกคนลูกหมานะคะ หรือว่าเป็นกันแม้กระทั่งตัวเราเองนะคะ ต้องการเล็กๆไว้ในห้องน้ำอะไรเงี้ยซักรีบๆก็น่าสนใจค่ะ ราคาไม่แพง ยิ่งซื้อตอนมีโปรหรือว่าเรามีคูปองส่วนลดนะคะ มันก็จะถูกมากขึ้นก็ซื้อในราคาหลักร้อย ร้อยปลายๆอะไรแบบเนี้ย หลักร้อยปลายๆไม่ก็พันต้นๆเองนะคะ โอเคค่ะ แอดมินให้ผ่านค่ะ เพราะว่าทดลองใช้มาเองนะ ลองไปหาซื้อดูนะคะ ยี่ห้อโซนานะ นี่ค่ะ โซนา เขาไม่ เขาไม่ได้สปอนเซอร์นะ ซื้อเอง แต่ว่ามันใช้ดีก็เลยบอกต่อ